สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับผม ครับวันนี้ผมแมนรัตนานะครับกับแมนรัตนา เอฟ ซี นะครับก็เช่นเคยนะครับก่อนไปรับชมกันนะครับเราก็กด ถูกใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กด subscribe ให้ด้วย นะครับผมวันนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องรางของหลวงปู่พริ้ง นะครับเครื่องรางหลวงปู่พริ้งเนี่ย เราจะรู้กันอยู่ในวงการพระเครื่องเลยนะครับก็คือลูกอม นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ย นะครับ เครื่องรางอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า ศึกษาได้เฉพาะคนจริงๆนะครับจากแหล่งที่มาหรือแม้แต่กับเพื่อนฝูงในวงการในกลุ่มที่เล่นหาด้วยกันเนี่ย นะครับถ้ามีการแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ยแล้วก็ได้ศึกษาร่วมกันนะ วัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางเนี่ยมันจะมีกิมมิคเล็กๆนะครับเกี่ยวกับ หรือเนื้ออ่าเกี่ยวกับเรื่องผงเนี่ย ที่อุดในเครื่องรางเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่านั่นน่ะคือเครื่องรางหลวงปู่พริ้ง นะครับแล้วเรื่องแล้วเครื่องรางหลวงปู่พริ้งเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผม ครับก็เริ่มกันด้วยเสือนะครับ นะครับเสือนี่จะเป็นเขี้ยวนะครับแกะ ศิลปะแบบบ้านๆนะครับแต่ว่ามีพุทธศิลป์ที่ มีเอกลักษณ์นะครับก็คือหูตั้ง นะครับเสือหลวงปู่พริ้งเนี่ยไม่มีเขี้ยวนะครับมีแต่ฟัน นะครับบางตัวมีแต่ลิ้น นะครับมีด้วยกันสองศิลปะนะครับศิลปะที่เป็นศิลป์ชาวบ้านกับ ศิลป์ที่เป็นศิลป์ของหลวงพินิจ นะครับมีทั้งเขี้ยวแกะและไม้แกะ นะครับมีทั้งเขี้ยวแกะและไม้แกะนะครับเอกลักษณ์ก็คือจะอุดผงนะครับ นะครับหนุมานก็มีนะครับหนุมาน นะครับอุดผงเช่นกันนะครับหนุมานก็จะมีอยู่ สองสาม ศิลป์นะครับอย่างวันนี้ก็จะเป็นอ่า อันนี้ครับ หนุมานอ่าเขาเรียกชันเข่าแล้วกันนะครับตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง นะครับแล้วเครื่องรางทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จะนำเสนอเนี่ยต้องบอกเลยว่า มีทั้งแบบ อุดผงและไม่อุดผงนะครับ มีทั้งแบบอุดผงและไม่อุดผง นะครับในอดีตเนี้ยเครื่องรางหลวงปู่พริ้งเนี่ยที่เป็นเครื่องไม้แกะเนี่ยนะครับทั้งหมดอ่ะ เราจะเล่นกันเฉพาะปิดตาที่เป็น ก้นอุดผง นะครับตอนหลังมาเนี่ยนะครับเราได้เจอ ปิดตา นะครับ ก้นอุดผงด้วย นะครับก็ดูนะครับมีศิลปะที่เหมือนกัน นะครับมีการแกะ นะครับ ที่เหมือนกัน นะครับถ้าดูจากหลายๆชิ้นงานนะครับ เพื่อนๆก็จะมีความเข้าใจ นะครับอันนี้จะเป็นนกคุ้มนะครับ ครับนกคุ้มก้นอุดผงเช่นกัน นะครับ น้ำเต้านะครับ เนื่องจากหลวงปู่เนี่ยเป็นศิษย์ในสาย วัดราชสิทธารามนะครับการสร้างน้ำเต้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสืบสายวิชานะครับ นะครับอันนี้อันนี้กุมารดูดลกนะครับ มีความน่ารักนะครับก้นอุดผงเช่นกันนะครับ ครับยังมีประหลัดขิกนะครับ ประหลัดขิกก็จะมีหลายขนาดนะครับ ปลายจะอุดนะครับปลายที่หัวของประหลัดขิกเนี่ย จะอุดผงด้วยแล้วก็ชันโรงนะครับ ที่ตัวเนี่ยจะมีจาน ผูกเชือกแบบนี้ครับ ควายธนูก็มีนะครับ ครับก็จะเป็นเนื้อผงเดียวกันกับ พระ ผงพุทธคุณก้อนหนึ่งที่ผมมีอยู่นะครับผมก็คือจะเป็นผงก้อนนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะลงในคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ตอนนี้คือไม่อยากจับมากนะครับเนื่องจากว่า จับทีไรก็หลุดติดมือนะครับเนื่องจากว่าเป็นผงที่เป็นลักษณะเหมือนผง ผงช็อกหรือว่าดินสอพองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น มวลสารตั้งต้นนะครับเพื่อไปผสมกับกับปูนหรือกับผงใบลานครับทำพระเครื่องหลวงปู่พริ้งในตอนหลังๆนะครับเพราะผงก้อนนี้ดูแล้วเนี่ยมีอายุเป็นร้อยปี นะครับ โอเคนะครับเครื่องรางอื่นๆนี่อ้อมีอยู่อันนึงครับเพื่อนๆที่อยากจะให้เพื่อนได้ดูคือเป็น พญาครุฑนะครับ พิเศษแกะสองหน้านะครับอันนี้ นะครับแล้วพญาครุฑเนี่ยก็มีทั้งเนื้อไม้แล้วก็เนื้องาด้วย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชม ภาพสวยๆนะครับในตอน ตอนท้ายนะครับผม นะครับตอนนี้คิดว่า ถ้าจะดูกันทั้งหมดเนี่ย อาจจะสับสนแล้วก็ยังไม่เข้าใจ นะครับก็ขอฝากนิดนึงแล้วครับเพื่อนๆที่อยากจะชมวัตถุมงคลของหลวงปู่พริ้งแล้วก็เครื่องรางทั้งหมดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทัก inbox มาได้นะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมแมนรัตนานะครับตอนนี้กำลังติดต่อเพื่อที่จะเปิดศูนย์พระเครื่อง อยู่ในแถวย่านฝั่งธนนะครับผม โอกาสที่ ในโอกาสที่สามารถเปิดได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง โอเคนะครับจากนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับกับ การศึกษาวัตถุมงคลหลวงปู่พริ้งนะครับโดยเฉพาะเครื่องรางนะครับซึ่งเป็นของหายากจริงๆนะครับ คิดว่าจำนวนการสร้างเนี่ยในแต่ละแบบเนี่ย หลักสิบชิ้น นะครับก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะครับสามารถตามหาวัตถุมงคล ที่มีแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ได้เก็บไว้ใช้กัน โอเคครับสำหรับ วันนี้คลิปนี้นะครับซึ่งเป็น อี พี ที่เก้า ผมแมนรัตนาขอ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ